นั่นแหละ
ขนาดแม่ทั้งทั้งทำงานทั้งขับรถก็ไม่ให้มีปัญหาเรื่องพวกนั้น
อืม นะครับ
ปีนี้มันก็นั่นอยู่แต่ว่าบ่ปาก
เออ
ของไทยโคราชนะ
เนี่ย
อืมลีนปูนเลย
เออ
อืม
เออ
แต่ว่าเขาเขาไม่ลงโซเชียลเฉยๆเขารักษาภาพพจน์ของบริษัท
เออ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  อื ม แต่ของเราถูกกฎหมายไงต้องกลัว
กลัวเพราะว่าได้ไปนอนโรงพยาบาลหลายคนอยู่
อ๋อจริงเหรอ
เอามาแล้วตอนนั้นปีนั้นได้เอาฮอมาบึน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  เฮ้ยรถเป็นเศษเล็กเลยค่ะเขาได้เอาฮอมาเอาคนไปโรงพยาบาล
อุ้ย
แต่เขาก็บ่นี่ดอกเขาปิด
ก็คือพูดง่ายๆว่า
ขนาดถ้าไม่ระวังนะเก่ง
ขนาดเมืองไทยยังเกิดอุบัติเหตุเลยไม่เมืองนอกมันก็ต้องมีเหมือนกันถูกไหมล่ะ
อืม มีมีเพราะว่าคนไทยน่ะให้เราซื้อ คนไทยไปทำงานน่ะ เขาสิจองห้อง
เออทำไมอ่ะ
คนที่ไปคนที่ไปบริษัทเนี่ยจองห้องเป็นส่วนหลาย การขับรถเนี่ยว่าเจ้าของขับเก่งขับไว้ขับหยังเสียบ่ระวังจังเสีย
อ่า กับอืม
มันก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
อืม
ไม่ไม่บอกเลยว่าผู้ใดสิมาเถียงกับสร้างก็สิเถียงจนจนตาสวดคือกัน
ก็จะก็จะว่าเจ้าของฉันแหละฉันแหละ
เออ คนไทยเนี่ยนะ
อืม
คนไทยไปทำงานไปเก็บผลไม้เนี่ยคือ ว่าว่าเจ้าของขับรถเก่งที่สุด
อืมอืมอืม
แซงได้แซงไปแซงตะพื้ตะพื้แซง
อืม
เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเขาสิมีกฎว่าขับแปดสิบขับหนึ่งร้อยเจ้าของขับร้อยสี่สิบค่ะร้อยสามสิบค่ะ
เออเออเออ อืม
พอแซงเข้าไปได้เฮ้แตกตึมตึมแบบที่นี่ค่ะ
อืม
เบาเลยผู้ใดสิมาเถียงกับมาเถียงเลยมะ ซุ้มที่เคยไป
อ๋อเหมือนเหมือนแบบว่าไปไปด้วยกันแล้วก็เหมือนแซงกันก็เหมือนเออ
เออชนะแล้ว
อ๋อเออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจอารมณ์
กูแซงมึงได้เออมึงไปมึงพาไปตายก็ไปก็เลยว่าสิ
ด้วยความด้วยความเป็นคนไทยเนาะแบบแบบ
เออแม่ก็ให้เขาแซงแม่ขับตามระบบเขาตีป้ายไปเลยแปดสิบก็ขับแปดสิบหนึ่งร้อยก็ขับหนึ่งร้อยเขาเนี่ยมันสิร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไปนี่ปิวเว้นเว้นไปเลย
อืมอืมอืม อืม เขาเขาก็เหมือนประมาณว่าด้วยความด้วยความสนุกก็ด้วยความอะไรเฉยแหละเออ
แต่มัน ถ้าออกบ้านไปแล้วมันมันปลดปล่อยไหม
เออปลดปล่อยเออเข้าใจเข้าใจ
ถ้าถ้าสมมติว่าเอาสิบอกไว้เลยถ้าเมียผู้ใดได้เบิ้งเนี่ยนะมันเป็นทุกคนนะสิบอกให้พวกผัวเจ้าที่อยู่บ้านเนี่ยที่ไม่ได้ไปเก็บผลไม้เนี่ยที่ที่ผัวเจ้าไปเก็บผลไม้เนี่ยออกบ้านไปปั๊บเขาสิมวนทันทีเลยเด้อเขาสิบอกให้อยู่สนามบินเฮฮาปาร์ตี้
อืม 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 เหมือนแบบดีใจฉันได้แบบปลดปล่อยเออ
เออเขาเรียกว่า ไปปลดปล่อยอยู่บ้านมันเก็บกด
อืมอืม อืมอืมแมน
สิบอกเลย เป็นทุกคนค่ะ
อืม
อีหลีเบาเลย
เหมือนแบบด้วยความที่ไปทั้งเพื่อนมีแต่เพื่อนมีแต่อะไรกันเนาะเออ
อืมเฮฮาปาร์ตี้ค่ะ
อืมอืมอืมแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนาะ
ก็เกิดหลายอยู่
อืมอืม
แต่ละปีก็ก็เกิดเยอะแต่บริษัทเขารับรองเอาไง
อืม อืม
บริษัทเขาก็เก่งเขาสิรักษาเอาเลยทุกยิ่งทุกอย่างคือบริษัทรับผิดชอบเอาหมด
อืม เพราะว่าเพราะว่าด้วยความเราเป็นพนักงานคนหนึ่งอะไรเนาะอืม
แม นแต่แม่น่ะไม่ได้สนใจเด้แม่เห็นเขาแซงไปวืดเออแซงไป
เออ
แซงไปเพราะว่าแม่ขับตามกฎไง
เออเราก็ save save ทุกอย่างดีกว่า
ทุกอย่างค่ะ
อืม
สายตานี่แม่สิบ่ปือจะเทีย
อืมอืม
ถ้าปือก็กาแฟผู้ใดมาหามบ่ได้อย่ากินแม่มันอันตรายอันตรายดีกว่ามันอันตรายในช่วงนั้น
อืม อืม เออ
เพราะเราต้องเอาตัวรอดซะก่อนในเวลานั้นไง
อืม อืม
บอกเรียนเมืองนอก
เอา
มันนันบ้าบ่ให้เบา
เอาไม่ใช่ก็อยากก็ก็เออ
เออ
คนจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
มันลำบากไม่ต้องคิดอยากไปหรอก
อืม อืม ไม่ต้องทำเสียงน่าสงสาร
ไม่ต้องอยากไปหรอกลำบากมาก
เออ ลำบากมากอืม
อืม
เนาะอยู่บ้านเราดีที่สุดแหละแม่
อยู่บ้านนอกของเราดีกว่า
อืมแต่ปีหน้าไม่ต้องไปแล้วนะ
คำว่าบ่ต้องไปนี่เขาก็ให้ไปคือเก่า
เอาลำบากก็บอกลำบากไปทำไมตอนเอา
คนที่อยากไปน่ะบ่บ่ เอาเอานี่บ่บ่แล้วมันก็ได้เบาเนาะ
เออ
คนที่อยากไปน่ะ
อืม
ก็จะไปยากปีหน้าเพราะว่า
อืมอ่ะ
เพราะว่าคนเก่าก็บ่ออกแหม
เออเออเข้าใจอยู่
เขาไม่ได้รับเรื่อยเปื่อยนะคะเขาเต็มโควต้าโควต้าอยู่แค่นี้ก็คือแค่นี้นะคะ
แล้วเขามีโควต้าเออ อืม
คนใหม่ก็คือบ่มีสิทธิ์ได้ไปเพราะว่าคนเก่าเขาไม่ออกไง
อืมอืมอืม
ภาษีว่าเก่งบ่เว้าให้ฟังบ่เปิดเผยบ่ขี้เกียจ
เออ เออ
ขี้เกียจไม่ได้ค่ะเพราะว่า
อืม
โควต้าเขาหยุดแค่นั้นเขาว่าได้สี่ร้อยก็คือสี่ร้อยจบ
เออ อืม
แล้วคนเก่าเขาก็ไม่ออกนะคนใหม่จะเข้ายังไง
บางทีเอาพูดง่ายๆเหมือนบางทีเขาเปิดรับสมัครแต่ว่าคนเก่ามาเต็มแล้ว
เต็มเลย
เขาก็ไม่ได้แบบประกาศอะไรคนให้คนใหม่มาสมัครเนาะ
เก่งที่ว่าเปิดรับสมัครเขาไม่ได้เปิดหรอก
อืม
เพราะเป็นฤดูกาลของการสมัครงานเขาไม่ได้เปิดบริษัทของเราไม่ได้เปิดเอาเว้าแล้วเว้ายังไม่ลองเว้าไปเลยเนาะเป็นไง
อืมอืม <laughs>
แล้วแต่เราก็ไม่ได้ใช้กำลังนี่
เออเออเออได้เออ
เขาบอกซื่อๆเนาะบอกซื่อๆบอกให้คนเข้าใจว่าเพราะว่า
อ่าต้องเข้าใจ
คนถามว่าเก่งน่ะบ่บอกอันนั้นอันนี้ถามไปหลายครั้งนะไม่ตอบแต่แม่ก็อ่านอยู่ดี
อืม เออ เออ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 
การสิตอบนี่คือว่า การจะทำงาน อันการจะทำงานของแม่เนี่ยมันเป็นงานที่ลำบากแม่ก็บอกมาแต่ไหนอยู่แล้ว
แมนครับแมน
ลำบากที่สุดในโลกนะคะในชีวิตด้วยปัจจุบันเฮ้ย
บัสเสื้อดอก
บอเซียเนี่ยคำบอเซียเนี่ยนะไม่ได้ฟ้องร้องกันเดี๋ยวนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่เนี่ย
เป็นคดีความเนาะ
เป็นคดีความเป็นคดีค้ามนุษย์นะคะมันฟ้องร้อง
อืม
คนที่บอเซียนี่แหละ
อืม
คนที่บอเซียคือ ไปแล้วมันไม่จริง
อืม
การจะได้เงินแสนมันมันไม่ใช่ธรรมดานะคะ
เขาว่าแม่น่ะกักไม่อยากให้คนอื่นไป เออ
ก็ไม่อยากให้ไปไม่อยากให้มาฟ้องร้องกัน
อืม
บอกเลยค่ะ เพราะมันมีเรื่องมีราวกับพวกนี่แหละพวกที่บ่หาข้อมูลแล้วก็บ่เตรียมตัว
ไม่ แล้วไปแล้วทำไม่ได้ไง
ทำไม่ได้นะคะคนน่ะจะทำไม่ได้เป็นส่วนมากนะคะปีนี้เนี่ยข้างโอข้างโอยหลายคนอยู่
อืม อืม อืมอืมอืม
ขนาดวัยรุ่นเนี่ยเขาว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วบ่เอาแล้วเขาว่า
อืมอืมอืม ใช่
ขนาดวัยรุ่นเด้ จะบอกได้ว่าผู้ใดมาถามแม่แต่กิ้งถามแม่หรือเอฟซีถามแม่แม่ก็ว่าไปไม่ได้
อืม
มันลำบากที่สุดในโลก
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่อยากตอบไม่อยากอะไรเนาะ
แต่ทีนี้ตอบได้
เออ
ถึงฤดูการสมัครคนเก่าเขาก็บ่ออกแม่
อืมอืมอืมแต่ว่าเต็มแล้ว
เขามีโควต้าแม่เขามีโควต้าของเขาแม่
ใช่ครับอืม แต่ถ้าคนเก่าออกล่ะก็จะแค่นิดนึงหน่อยๆเนาะ
คนเก่าออกแค่คนสองคน
อืมอืม
คนใหม่ก็เป็นผลดีก็มาสุบ ซุปแล้วก็ต้องหาทีมให้มันได้นะ
ก็มาสุก
สุบปุ๊บอย่างเงี้ย
อร่อยอ่ะแม่
เออปลาเด็กบ้านเขาจ้ะ
เดี๋ยว อืม
ปลาเด็กตอนตอน นั่นอร่อยจริง
แซ่บ
มันเป็นกินปลาเด็กบ้านเนาะ
อืม
นี่แหละค่ะบนวากักบนเป็นมาอย่างหรอกค่ะเขามีโควต้าของเขานะคะ
แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบบอกบริษัทมาเลยค่ะบริษัทอะไรจะนู่นนี่แหละเออ
บอกมาเขาก็ไม่รับค่ะ นอกจากหัวหน้าสาย หัวหน้าสายคือแม่อย่างเงี้ยรับได้
เออ อืมอืมอืม
เจ้าของบริษัทเขาไม่เขาไม่รับคนหรอกค่ะ
เขาให้เรารับประกันคนอืม
เออ มันมีหัวหน้าสายต่างหากมันมีมันมีสี่สายเขาก็ไปหาหัวหน้าสายตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็หุ่มกับบริษัทเดียวค่ะ
เออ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 
มันเป็นระบบนี้นะคะ คุณไม่รู้
เออ
บอกมาเลยบริษัทนั้นไหน
เออเออแมนแมน
ไม่ได้ บริษัทเขาไม่รับคนค่ะ เขามีหัวหน้าสายรับ
เออ
นะคะ
ทุกคนต้องเข้าใจนะบางทีบางเรื่องอ่ะเก่งก็ตอบไม่ได้เก่งก็ไม่ไม่ได้ไปด้วยแล้วก็
อืม ตอบประเด็ค่ะผีมาฟังตอบอีเมลพี่
เออต้องให้แม่เป็นคนพูดนะ
ตอบแบบนี้นะ เก่งก็ไม่รู้
อืม
ก็ไม่รู้จะตอบไปก็ มันก็บ่มีผลประโยชน์เพราะว่าบางทีเก่งก็ต้องตอบผิด นี่แม่ตอบถูกแล้วว่า
อืม
เจ้าของบริษัทเขาไม่รับคนหรอกค่ะ
เออนั่นแหละ
เจ้าของบริษัทเขาเป็นผู้บริหารใช่ไหมยุ่งสิเป็นบ่อันนี้เป็นหัวหน้าสาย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 ใช่ไหมหัวหน้าสายรับคนรับรองคนมา
อืม
ถ้าหัวหน้าสายคนนี้รับรองรับรองคนมาคนในสายเธอมีปัญหาเธอก็ต้องรับผิดชอบเอานะ
อืม อื ม
นะคะ
เราต้องเป็นคนรับผิดชอบ
เออ
ถ้าถ้าถ้าเธอเธอเพราะเธอเป็นคนเอามานี่ใช่ไหมล่ะอืม
ใช่
แล้วก็ต้อง
บริษัทก็ต้องเล่นงานเรา
แสดงว่าแม่ก็ต้องการจะเอาคนใหม่ไปแม่ก็ต้องดูคนที่สุด อืม
นี่แหละ คือบ่อยากรับคนใหม่ มันเป็นอย่างนี้
อืม
บัดนี้ถ้าคนใหม่จ่องหองกับเฮานะบัดนี้
อืมอืมอืม
เกิดฟ้องบริษัทบัดนี้ฟ้องบริษัทแม่ต้องเข้าคุก
เออ
อีหลี
เออเออ
นี่แหละถ้าคนใหม่หัวแข็ง
เออ
มันบ่เป็นจังสันจังสี่คือเว้าจังสันจังสี่
เออเออเออ
ก็แม่บอกแล้วไงว่ามันบ่เป็นตาไป มันลำบากมาก
เออ อืม
คุณทำไม่ได้หรอกเห็นบ่ล่ะเก่งแม่ก็บอกตลอดเด้บ่เป็นว่าเออมามามาฉันรับเราเองไม่ใช่
อืม อืม
แม่จะบอกตลอดเลยว่า คุณทำไม่ได้หรอก
อืม
มันเป็นการลำบากที่สุด
อืม
เพราะที่แม่ไปก็คือ แม่แม่ว่างตัวถือแล้ว
อืม
แม่ว่างตัวว่างหลักการเจ้าของถือแล้วคือไปได้
อืมอืม ก็
นะคะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ
มันเป็นอย่างนี้
บ่เป็นว่าบ่เป็นว่าสิมาสมัครผู้เดียวมันได้ เขาต้องมาเป็นทีม เขาต้องรู้ว่าคนในทีมน่ะจะไม่มีปัญหากันในทีม
อืมก็บางทีมีปัญหากันด้วยก็มีเหรอี
นะคะ ม
ตีกันมีไหม
มีตีปีนี้ก็ตีค่ะ
<laughs> อีหลีติ
แม่นอนอยู่ แม่ แม่ลูกน้องแม่ตีกัน
อีหลีติ
กันอีหลีแม่ก็นอนอยู่แม่ก็ได้แลนลงไปแม่ก็ไปข้ามเองก็พากันออกจากกันแล้วบัดที่นี่
อ๋อ
จะว่าเป็นยัง กินเหล้าน้ำกันอยู่ดีๆก็ตีกัน
แล้วก็ ผิดใจกันซื่อๆนะ
ตีกันแล้วก็นั่งกินเหล้าน้ำกันคือเขา
เงือดไหลโอ้ย
เนี่ย คนเอาไปเนี่ย ต้องรู้ทุกอย่างต้องรับผิดชอบตีกันเขาก็ต้องไปแยกไปรับผิดชอบออก
ต้องรับผิดชอบเลยเนาะอืม อืม
ถ้าสมมติว่า อันเนี่ย อัน ไปมีปัญหาว่ามันบอกคือคนบอกเดี๋ยวนี้นะ
อืม อืม
เพราะว่าพวก พวกที่ต่อต้านเขาที่ว่าเราบินไม่ได้ง่ายไง
เออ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 
พวกที่ต่อต้านอ่ะสามสิบเจ็ดคนเนี่ยจะเจอดี เพราะว่ากรมแรงงานเนี่ยบอกให้แม่อัดคลิปด่ามันเลยพวกเนี่ยอีหลี
เออ เออเดี๋ยวเราค่อยค่อย
อืมเพื่อนบอกว่าแม่
ค่อยดู
ถ่ายคลิปด่ามันเลยไม่ผิดกฎหมาย
เออ
เพราะว่ากรมแรงงานไปหาฉันอยู่ที่นู่นนะคะ จะบอกให้
เพราะเราเราเพราะเราทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
ใช่ มึงไม่ได้ทำตามขั้นตอนอีสามสิบเจ็ดคนน่ะนะ
แล้วก็ถามว่าแม่ไปวีซ่าอะไรคะแค่บอกวีซ่ามานู่นนี่นั่นอ่ะ
ไม่ได้
เออ
ต้องผ่านบริษัทเหมือนเดิม
เออ
คุณจะไปเดินเรื่องคนเดียวไม่ได้ค่ะ
มันก็ต้องมีที่คนคนคนอยู่นี่รับรองคนเจ้าของงานที่อยู่นั่นก็ต้องรับรองเหมือนกันอืม
ใช่ มันมีทั้งฝรั่งมันมีทั้งคนไทยรับรองการบ่แม่นว่าไปโดดเที่ยวใด
ใช่ ก็เหมือนเหมือนที่แม่บอกว่ามันต้องระบุวันกลับชัดเจนวันไปชัดเจนอืม
เห็นบอกแม่กลับมาว่าผลไม้หมดแล้วเหลือถึงกลับมาแม่นบอกคนถาม
เออเอออืมแม่
แม่ระบุวันนี้วันกลับวันนี้ก็ต้องมาวันนี้
อืมอืมอืม
ถ้าวันกลับวันนี้เจ้าไปวีซ่าวีซ่าเจ้าบ่ฮอดเจ้าก็ถูกแบล็คลิสต์อะไปไปไหนไม่ได้เลยอะ
ถูก ก็ก็ไม่ได้เข้าประเทศเลยเออ
คุณต้องทำความรู้ให้มากที่สุดสิไปยังกระซาง
อืม เราก็บอกให้ศึกษาเนาะ
อืมแม่ก็บอกว่า มันต้องอธิบายกันเยอะแม่นบอในคอมเมนต์แม่ก็ว่ามันต้องอธิบายกันเยอะมันมาโดยที่ผู้เดียวมาบ่ได้
เออเออเออ แมนแมน เออเออ
พละการมาไม่ได้ ต้องคุณต้องมีคนรับรองเขาอีกมันเป็นงานอันนี้มันเป็นงานมาตั้งแต่สมัยยี่สิบสามสิบปีแล้ว
อืม แล้วประมาณว่ามีแบบ สมัครวันนี้จะอาจจะออกงานอาทิตย์หน้าแล้วแม่
ไม่ได้มันเป็นปีค่ะ มันเป็นตามฤดูกาลมันเป็นงานตามฤดูกาลค่ะสิบอกให้
<laughs> เออ
มันเป็นงานตามฤดูกาล
แล้วถ้าเขาจะไปอยากไปเหมือนกันแต่ว่าไปกับบริษัทอื่นก็ให้เขาไปสมัครเองใช่ไหมเออ
ได้ค่ะเยอะแยะค่ะ
เยอะแยะใช่ไหม
แต่ว่าบริษัทอื่นปีหน้านะอาจจะถูกแบล็คลิสต์เยอะเพราะว่าเขาลักลอบเข้าเยอะ
ก็ต้องศึกษาดีๆเนาะ
เมนตัวบริษัทของเรานี่คืออันดับหนึ่งของฟินแลนด์แล้วแหละเพราะว่าไปถูกต้องตามกฎหมายอันดับหนึ่งก็ไปไม่ได้ก็บอกเลยดิ
อืม ก็นี่เนี่ย เนี่ยก็ แกนั่นแหละก็พูดอันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากมาไง
อันดับหนึ่งคือเราอยู่ยงคงกระพันแล้วถูกกฎหมายไงก็บอกให้อยู่ที่สี่เพราะว่า
เราถูกกฎหมาย <laughs> เขาก็อยากมาบริษัทอันดับหนึ่งไง
ถ้าใคร ถ้าใครมามันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราอยู่ในเกณฑ์
อืม
เราอยู่ในเกณฑ์แบบว่าในกรอบของบริเอของกรมแรงงานแล้ว
เราบอกแบบนี้ว่า บริษัทแม่เป็นบริษัทอันดับหนึ่งกรมแรงงานถูกกฎหมายแต่ว่าโควต้ามันเต็ม
เมน โควต้ามันเต็มนะคะ
เออมันเลยสมัครไม่ได้
สิมาแทรกกับว่าได้ค่ะ
เออโควต้าสมมุติว่าเอาไปสี่ร้อยคนก็คือเต็มแล้วเออ
เมนเดี๋ยวนี้ก็คือเต็มแล้วล่ะ
อืม
เพราะคนเก่าเขาไม่ออกไง
เพราะว่าเขาก็ต้องเวียนถามคนเก่าก่อนเวียนถามหัวหน้าก่อนว่าแม่ปีนี้ปีเออปีที่จะถึงเนี่ยของแม่มีใครเพิ่มใครลดไหมใช่ไหม
อืมเมน อืมมีใครลดไหมถ้าใครลดเขาก็หาหัวหน้าสายอย่างแม่เนี่ยก็ต้องหามาเติมของตัวเองให้มันเต็ม
เออ เออเอออืมอืมอืมเข้าใจ
นะคะมันต้องแบบนี้มันเป็นหลักการที่เยอะแยะที่คุณยังไม่รู้น่ะคิดว่าสมัครมือนี้ไปมืออื่นได้ไหมไม่ใช่
อืมอันนี้อันนี้อันนี้แค่รายละเอียดการไปนะยังไม่รวมการเป็นอยู่การนู่นการนี่นะ
นะคะ เออ การเป็นอยู่คุณจะรับได้ไหมอยู่ยากกินยากคุณไม่ต้องไปเนี่ย
เออ การทำงานอีกการขึ้นภูขึ้นอะไรที่แม่คุยอีกอืม
เนี่ยต้องต้องใช้คำว่า คำคำที่สิบอกทุกคนว่าอยู่ยากกินยากคุณไม่ต้องไปนี่
อืม
คำนี้มาอันดับหนึ่งอีก
อืม
นะคะต้องศึกษากันอีกการทำงานต้องร่วมกับเพื่อนฝูงได้ไหม เพื่อนร่วมงานน่ะคุณร่วมได้ไหม
เพราะว่าต้องทำงานเป็นทีม
แมนมันยากมากแม่ก็จ้องบอกว่าบ่ต้องไป
เออ เออว่าต้องไป
เออบ่ต้องไปแม่ก็ยังบอกว่า
เออเออ
แม่บอกว่าแม่ก็บอกแต่ใดว่าแม่บ่ต้องไป
เออ อืมไม่ใช่กักไม่ใช่อะไรนะ
เออมันไปยาก
อืม นั่นแหละ
เอาสิว่าฟังเนี่ยพี่น้องกันหันบันไดใส่กันเนี่ยบัดไปบัดกลับมาหันบันไดหนีจากกันเนี่ยเอาคิดวางสั่นโลด
อ๋อ จริงเหรอ
มันเป็นเขาเรียกว่าหมากบ่มีพี่บ่มีน้องหมากอันเนี้ย